คำสอนขององค์สมเด็จพระทรงทัน ไม่ว่าสอนธรรมะเพื่อมรรคผลก็ดีหรือประโยชน์ใดๆก็ดีสมเด็จพระชินสีห์หวังให้มีผลในชาตินี้ไม่ใช่ต้องการผลชาติหน้า ถ้าชาตินี้เราดีมีความสุขชาติหน้ามันก็มีความสุข เรื่องชาติหน้าหรือวันหน้าไม่มีความจำเป็น อย่าไปสนใจกับวันเวลาที่ล่วงมาแล้วและอาการที่ล่วงมาแล้ว และอย่าไปสนใจกับวันเวลาและอาการที่มันยังไม่มาถึง จงสนใจกับเวลานี้ที่เรานั่งอยู่ที่กำลังมีความรู้สึกอยู่ ถ้าขณะนี้เราดีแล้วก็ไม่มีขณะไหนที่เราจะชั่ว เพราะจิตเรามีความรู้สึกอยู่ว่าขณะนี้อยู่ตลอดเวลา จึงจะขอทำตามที่เคยพูดบอกว่าอารมณ์ของเรานี่มีเฉพาะปัจจุบัน ไม่มีอารมณ์อดีตไม่มีอารมณ์อนาคตเพราะอดีตมันล่วงมาแล้วเราดึงมาไม่ได้ อนาคตอนาคตมันอยู่ยังอยู่ไกลมาไม่ถึงเราทำอารมณ์ของเราเวลานี้ให้ดีแล้วก็ดีตลอด ไม่มีคำว่าชั่ว